วันนี้เรามีการทดลองสนุกสนุกอีกการทดลองหนึ่งนะครับ จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับการทดสอบสายตาของเรานะครับซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะง่ายมากใช้ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ
อื ม
ก็คือกระดาษ
ตารางหมากรุกเนี่ยเหรอคะ
ตารางหมากรุกอ้าวนี่ไม่ใช่ตารางหมากรุกธรรมดานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกระดาษที่อุตส่าห์พี่อุตส่าห์ใช้เวลานานมากในการระบายสีเป็นตลาดแผ่นๆอย่างนี้
อืม อ๋อ นี่คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสลับสีขาวดำ
นะครับ ใช่ ใช่พี่ทำนะแถบหนึ่งนี่นะครับก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่11ช่องอย่างนี้นะครับ
11 ช่อง
พี่ได้เตรียมมาละ8แถวดูเหมือนตารางหมากรุกจริงๆไม่ใช่แต่จริงๆแล้วเอามาทดสอบสายตาของหมอเพื่อนนี่แหละ
แล้ว ทดสอบยังไงอะคะก็เห็นแล้วว่าเป็นสี่เหลี่ยม
อ้าวดูเห็นเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเส้นตรงไหมตรงไหม
อ้าวตรงสิคะหมากรุกจะ
เส้นตรงไหมดูฝั่งนี้เส้นตรงเปล่า
เอียงได้ไงตรง
ดูฝั่งนี้ตรงไหม
ตรงหมดนะคะ
อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า
สี่เหลี่ยมพี่นิกถาม
ถามเพราะว่าอยากจะให้แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
มันก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นนะอ้าวงั้นเดี๋ยวดูเลยนะครับ
อืมอุ๊ย ทำไมเริ่มไม่จัตุรัสแล้วคะพี่นิก
อ้าว
อุ้ยบางอันก็ขนานกลายเป็นขนมเปียกปูนมันก็คางหมู
เอ๊ะสายตาหมอเพื่อนดีหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เห็นเป็นเส้นตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ใช่ไหมแต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรนะเส้นอาจจะเป็นเส้นขนานกันแล้วบางอันก็ยาวบางอันก็กว้างกว่าแล้วมาแคบถูกไหม
ใช่ค่ะ บ้าง ใช่ค่ะบางอันก็กว้างแล้วก็แคบบางอันคือเป็นคางหมูไปเลย
โอเค สี่เหลี่ยมบางอันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมบางอันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ใช่ตัวสี่เหลี่ยม
จริงๆแล้วนะครับสายตาของหมอเพื่อนน่ะก็ปกติดีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของภาพลวงตานั่นเอง
อ๋อ
ภาพลวงตาก็คือภาพที่ใช่ภาพที่เราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่มันเป็นนะครับ
ภาพลวงตาอีกแล้ว อื ม พี่นี้มีความเชี่ยวชาญในการสร้างภาพลวงตาจริงๆเลยนะคะ
เอ๊ะ อันนี้ว่ากันหรือชมกันเนี่ยเปล่าไม่ใช่ภาพลวงตาเนี่ยใครๆก็สร้างได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในธรรมชาติน้องๆอาจจะเคยเห็นภาพลวงตาหลายรูปแบบที่ผ่านมานะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งนะครับ
เว้นนานไปหน่อย <laughs> อืม อีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เรามองเห็นเส้นตรงนี้แต่ถ้าลองดูถ้าเกิดว่าเราหมุนไปทางอื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะมองได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
เราลองหมุนไปรอบๆดูนะครับ
ค่ะ อย่างนี้นี่เราทำให้เขากลับมาเป็นจัตุรัสเหมือนเดิมได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับจริงๆแล้วถึงบอกว่าภาพตรงนี้นี่นะครับที่เราเห็นเป็นเส้นที่จากเคยขนานกันไม่ขนานกันสี่เหลี่ยมที่เป็นจัตุรัสแล้วก็กลายมาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหรือเปียกปูนไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันก็เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ว้าวกลับมาเท่ากันแล้วเป็นเรื่องของภาพลวงตาจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพียงแต่ว่าเวลาเราเลื่อนนะครับเวลาจุดสีดำนะครับตารางสีดำกับตารางสีขาวเวลามันตัดกันนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเห็นภาพ ที่เรามองเห็นแตกต่างไปจากภาพที่เป็นจริงนั่นเองนะครับมันมีหลายภาพเลยทีเดียวนะครับในธรรมชาติที่เราอาจจะเคยเห็นหรือว่าเราทำขึ้นมาก็ได้นะครับ
ฝากน้องๆไปลองคิดดูแล้วกันนะคะ
อือฮึ